Five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
ถึงแล้วค่ะ ร้านที่ตั้งใจจะมาดู ไปเลย
Banpresto Official Store นะ
เย
ของแท้นะ
้ เป็นร้านที่สบายใจถ้าได้เดินเข้าไป ลูฟี่
งานหน้างานหน้า
โอ
ของแท้นะครับ
้
ของแท้นะครับ
อยากได้ไหม หมด
อยากได้หมดสามตัว ขอสามตัวได้ไหมพี่น้อง
ไหนไหน
นี่ไงลูฟี่ เอส แล้วก็ซาโบ
ทำไมมึงถึงมัน
ยาอิบะ
นี่
มาใช่
ซื้อครบสองพันนับที น้องปิกา
โปเกมอนโคตรน่ารักเลย
ปิกาปิกานี่มานี่ดูแฮร์รี่พอตเตอร์น่ารัก แต่ไม่มีรอน
ซึ่งเราไม่ใช่ตัวละครหลักเหรอ
ดูรอนที่พี่เฟส โอ
ชอบตัว้ไหน
นั่นคือแอเรียลโอ้นั่นคือจัสมินโอ้นั่นคือสโนไวท์อันนี้คือมูหลาน
อืม
นั่นคือเบลนั่นก็เบลซินเดอเรลล่า ออโรรา
มู่หลานสวยมากเลย
นี่คือกล่องของมู่หลาน ราคาก็คือมิตรภาพมาก เจ็ดร้อยสามสิบห้าบาทไม่แพง
มันมีหลาย character วะหรือมันคือคนละตัวคนละคน
อันนี้คือคนเดียวกัน
เนี่ยคนเดียวกันปะ
อันนี้คนเดียวกัน
แต่แค่หลาย act ใช่ไหม
ถ้าจะเอาทั้งหมดก็ทันจิโร่เนซึโกะกิยูครับไซส์กลางนะครับ
ตัวแบบ คือสามตัวนี้มีอยู่
สามตัวนี้คือไม่มีทันจิโร่เนซึโกะกิยูแต่ว่ากิยูผมจะลอง
ไม่มีแล้วอ๋อ
repeat สัปดาห์หน้ามาว่าได้หรือเปล่า
อ๋อ
แต่ว่าก็อย่างที่บอกสามตัวหลักเนี่ย
ฮะ
ทันจิโร่เนซึโกะผมแนะนำให้ตัดไปได้เลยเพราะว่า
ไม่น่าจะได้แล้ว คือตอนนี้ถ้าสมมติผมซื้ออะไรนะสองพันนี่คือได้อะไรนะ
ได้ของแถมเป็นธีมโปเกมอนครับทางด้านนี้
อ๋อ
ลองดูก่อน
โว้ วยิว ยิวซื้อให้ครบสองพัน
เพราะว่าด้านหลังก็จะมีผ้า
แยกมึง ยิ้ว
เดี๋ยวดิ
Banpresto แล้วก็ทุกอย่างเป็นภาษาญี่ปุ่นมีบาร์โค้ด
อืม
มึงเห็นพวกนี้ไหม
อย่างไรก็สามร้อยบวก
เออ
อันนี้สองพันแล้ว
นี่ของมึงเหรอสองอันนี่เหรอ
จะจะรอ
หกร้อยหก หกร้อยหกร้อยแปดร้อยนี่สองพันแล้ว
เว้ยนี่โดนไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวนะนี่ของพวกมึงสามอันใช่ป่ะ ไม่กูจะได้เอาวันพีซไง เราต้องซื้อของแท้เท่านั้น ช็อป official
ติดตามทางหน้าเพจไว้หรือยังครับ ก็ถ้าสมมุติว่ามีเพื่อนฝากซื้อหรืออะไรสามารถวิดีโอคอลได้นะครับ
วิดีโอคอลได้ด้วย
ได้เลยครับอยากได้อันไหนเดี๋ยวผมก็ลองรื้อๆให้ ถ้าจะ direct มารบกวนเป็นเวลา สิบโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ เนี่ย
Banpresto Thailand
เนี่ยเดี๋ยวจะ ก็เรื่องเคลมของสามารถทำได้แต่นับจากที่ชำระสินค้าไปแล้วภายใน
ด้วยกล้องอะ
สิบสี่ วัน แล้วก็พร้อมบิลใบนั้น
ยูเดี๋ยวซื้อด้วย
นี่ไง
มัว
ขอโทษกูไม่ได้
อ้าว
ขอผู้เสียสละเลือกของแถมหน่อยครับ
เลือกของแถม
เลือกเลือกได้เลยเหรอครับ
เลือกได้เลยครับ
วื
เลือกไปลังหนึ่ง
อย่างนั้นก็
ได้หนึ่งตัวเหรอ
เอานี่ฮะ
ได้หนึ่งตัวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
รบกวนอีกครั้งครับผมขอ
เชี่ยน่ารักสัส
เฮ้ ย
การรับ
เอาคนที่จ่าย
ก็ต้องปิกาจูอะเนาะ
เยอะสุดแล้วกัน
ได้ครับ
คนใจเยอะสุด
ส่งก่อน
อุ้ยน่ารัก
เดี๋ยวจะส่ง
นั้น
ได้ครับรบกวนเพิ่มครับ
ได้ครับ
นอน
ก็จะถ้าเป็น
หน้ามันเรียวๆ
ที่เป็นคำถามอัตนายเข้า
แบบประเมิน
อ๋
เป็น
ของทางร้าน
อ
สำรวจ
ผลสำรวจทางร้าน
โอ้ไฮเทค
อ่ามีท่านไหน
จริงจังมากเขาถามว่าอยากได้ของที่ระลึกอะไรพิเศษจากการส่งเสริมการขายในอนาคต
ส่วนลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อย่าอย่าเรียก
โหดไปไหม
อย่าเรียกว่าของแถมแล้วกันนะเฮีย eighty percent
discount บ้าพิมพ์จริงๆเหรอ ส่งไปแล้วด้วย
อืม
มันถือว่าเป็น
เป็น feedback จากลูกค้า
โดนไปแล้วค่ ของพี่ยิวสามกล่อง ของพี่โอมสองกล่อง
ได้ครับ เท่าไหร่ครับอันนี้
อ่า
สามล้านไม่ใช่
สามห้าสามห้าครับ
สองล้านห้า ต้อง
เดี๋ยวผมขอไปเสร็จเลยครับ
ได้ครับอ่าไม่
เริ่มต้นคือเดี๋ยวมาเอาใช่ป่ะ
ใช่
เราฝากเราฝากพี่เขาได้ขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs> พี่เขาใจดีจัง
พี่เขาใจดีขนาดนี้
เข้าใจอยู่เพราะบางทีแบบอยากเดินแบบชิลๆไง
คนเยอะ ครับ
ก็ เดินให้สบายตัวก่อน
เข้าไปแล้วจ้า วู้ฮู เย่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  ขอบคุณค่ะ
เอาที่ราคาเดิม
ยังยังไม่จบ <laughs> ขอบคุณนะคะ เย้ ไปเลย เย้
อุ้ยหน้ายังคม นี่ชื่อตัวอะไรนะจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวนะ มึงเก็บน้องแวมด้วยเหรอ กูเพิ่งรู้
อ้าว
เชี่ยมึงแม่งเก็บทุกสายเลยว่ะ เออโมมัน
กูแกะไปแล้วชิ้นหนึ่งเลยหรือมัน
เฮ้ย เออ
เอ๊ะต้องทำได้แหละทำได้แหละขายตัวนี้ออก
ยังเหรอ อะไรวะน้องแวมปล่อยต่อ
ออกดีมันอาจจะปล่อยตัวอื่นมาด้วยไง
เอลินะไม่ใช่
เฮ้ย ใช่ ใช่
ใช่ป่ะ เอลินะป่ะ
เอลินาสมะ
เออ เอลินะทำไมกูจำได้ป่ะ
เอลินาสมา